เดี๋ยวผมกราบขออนุญาตขอเปิดเป็นคลิป ย้อนหลังนะครับที่เคยพูดนะฮะและจัดร่วมกับคุณป่าวุฒิธีรพงศ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องตำนานข้าวผัดสไตล์แต้จิ๋วนะครับของคุณแม่ผมนะครับแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้รับคำชมจากเพื่อนๆนะครับหรือว่าญาติๆนะฮะหลังจากที่คุณแม่ได้ เวลาผัดแต่ละครั้งนะครับแล้วก็ ใส่ใจตั้งแต่เรื่องของวัตถุดิบเลยนะครับอินกรีเดียนเลยนะฮะวัตถุดิบนะฮะไม่ว่าจะเป็นเผือกต้องใช้เป็นเผือกหอมด้วยนะครับแล้วก็เอาไปเอาไปทอดก่อนนะครับแล้วก็มีการใช้หมูสามชั้นนะครับมีใส่กุ้งแห้งใส่ใบโหระพาใส่อะไรนะฮะในสไตล์ของแต้จิ๋วนะครับที่ได้สืบทอดมาจากคุณคุณย่านะครับแล้วก็มีการปรับ สูตรนิดหน่อยนะครับจากสมัยก่อนอาจจะต้องเอาเผือกนะฮะลงไปต้มกับข้าว เหมือนกับหุงข้าวด้วยนะฮะแต่กลัวว่ามันจะเก็บไม่ได้นานแล้วมันจะกลายเป็นยางนะครับก็เลยเปลี่ยนสูตรกลายเป็นเอามาทอดก่อนนะครับแล้วก็ใช้เป็นข้าวผัดนะครับก็คือข้าวข้าวสวยนะฮะหุงนะฮะแล้วค่อยเอามาผัดนะฮะแล้วก็มีเคล็ดลับต่างๆมากมายเลยนะครับแล้วก็หอมอร่อยมากเลยนะครับแล้วก็ ได้รับคำชมนะครับจาก ญาติๆนะครับเพื่อนๆคุณแม่นะครับเพื่อนๆคุณพ่อนะครับนะครับว่าอร่อยมากเลยนะครับเดี๋ยวผมกราบเรียนเชิญรับฟังเทปรายการย้อนหลังเลยนะครับผมกราบเรียนเชิญครับ
แล้วก็อ่าตอนนี้อ่ากราบเรียนเชิญนิดนึงนะครับพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยประสานอีกสักพักนึงนะครับกับคุณอาดัมท่านดำริวิริยกุลนะครับแต่ว่าวันก่อนนะฮะก็ได้ลองทำอ่าข้าวผัดเผือกในตำนานนะฮะสไตล์แต้จิ๋วนะฮะให้คุณแม่ทำแล้วก็อ่าแจกเพื่อนๆแจกคนรู้จักแจกญาติๆนะครับแล้วก็อ่าเลยเป็นไอเดียขึ้นมานะครับ
ครับ ครับครับครับ อ๋อ ครับ ครับ เป็น แต่ไม่แจกผมเลยนะครับ
ก็ไม่ได้แจกครับเพราะว่าเห็นคุณป่าวุฒิก็ทานบ่อยแล้วนะครับก็เลยแจกคนอื่นแทนไม่ใช่นะครับล้อเล่นนะครับแล้วก็เลยลองทำแล้วก็มีเพื่อนๆคุณพ่อเพื่อนๆคุณแม่บอกว่าทำไมไม่ลองทำเป็นพวก
ครับ
catering หรือทำเป็นแบบว่าออกบูธก็ได้นะฮะหรือว่ารับส่งไหมเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรใช่ไหมฮะเพราะว่าในตำนานเนี่ยที่อยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทราบนะครับเพราะว่ามันเป็นสไตล์แบบแต้จิ๋วแท้ๆนะฮะที่ทำนี่คืออย่างเผือกสมัยก่อนรุ่นคุณคุณย่าอยู่นี่นะฮะจะต้องเอาข้าวกับเผือกไปต้มรวมกันแต่พอเรามาถึงรุ่นคุณแม่เนี่ยถ้าเราเอาข้าวกับเผือกไปต้มรวมกันเนี่ยนะฮะจะทำให้เก็บได้ไม่นานเดี๋ยวมันจะแบบเป็นยางเหนียวๆนะฮะ
ครับ เออใช่ๆ ๆ ครับ ครับ อาใช่ครับ อ๋อ
ก็เลยพัฒนาอาจจะต้อง ไปทอดแทนหรืออะไรต่างๆแล้วมาผัดนะฮะแล้วใส่หมูสามชั้นใส่อะไรต่างๆและอร่อยมากแล้วก็ลองอ่าในช่วงก่อนหน้านั้นก็เคยอ่า อ่าเอามาให้ทางเพื่อนๆทานพี่ๆทานแล้วก็ทุกๆท่านก็ชมว่าอร่อยใช่ไหมครับก็เลยบอกว่าทำไมไม่ลองทำขายดูเป็นการต่อยอดธุรกิจของมิสเตอร์เฮาหรือเปล่า
ครับ ครับ
และที่สำคัญผมมองว่าถ้าทานควบคู่กับน้ำหล่อฮังก้วยนะหรือว่าน้ำเก๊กฮวยนะฮะผมว่าฟินสุดๆเลยนะครับป่าวุฒินะครับแล้วก็
ครับ ครับ
เราก็มาอยู่ในช่วงก็เออแล้วเราจะตั้งราคาขายกันยังไงใช่ไหมครับแต่ว่าอาจอาจจะต้องลองทานดูก่อนนะฮะแล้วก็ เป็นอะไรที่น่าสนใจก็เลยอยากจะเรียนนำเสนอดูว่าเป็นทางเลือกนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายท่านเราเราก็พยายามแบบไม่อยากเข้าข้างตัวเองว่าอร่อยจริงไหมก็เลยต้องฝากเรียนถามเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็บอกว่าอร่อยบอกว่าขอความจริงนะอย่าเอาว่าเออพอเราเอาไปให้ทานแล้วชม
ครับ ครับ ชม
ใช่ไหมฮะเขาก็บอกอร่อยแล้วมันมีท็อปปิ้งนะทำให้เราคิดถึงท็อปปิ้งสมัยก่อนนะฮะอย่างเช่นว่าคุณแม่เคยใช้อ่าเบคอนทอดกรอบๆนะฮะมาโรยแต่ว่าเอ่อข้าวผัดเผือกในในตำนานเนี่ยนะส่วนใหญ่เขาไม่ได้ใส่ไข่นะ
ครับ เขาไม่มีไข่
ข้าวข้าวข้าวผัดเผือกในตำนานของสไตล์แต้จิ๋วที่บ้านนะ
และ ครับ
ทางอ่าอย่างของแต่อีอ่า
อาตี๋เอี๊ยะ
เตเอียนะฮะ
ครับ
จะไม่ใส่ไข่
<clears throat>
แล้วก็ที่ผมเคยไปคุยกับอาเจกท่านหนึ่งนะฮะแซ่เบ๊เหมือนกับผมนะฮะแล้วท่านบอกว่าท่านเนี่ยมือทำข้าวผัดเผือกเลยนะแล้วท่านเจ้าสัวนะฮะชื่อดังเลยนะ
ครับ อ๋อ อืม <chuckles> ไม่ขอเอ่ยนาม
ของของของประเทศไทยเรานะฮะ
ครับครับๆ
ท่านท่านชอบมากเลยนะ
ครับ
ตำนานเนี่ยท่านบอกว่าอ่าไม่ไม่แน่ใจว่าบางทีก็เป็นเดือนนะท่านจะต้องไปที่สวนลุมแล้วท่านต้องไปท่านจะเตรียมข้าวผัดเผือกในตำนานเนี่ยนะฮะไปผัดให้กับท่านเจ้าสัวท่านหนึ่งของประเทศไทยเราทานแล้วท่านเจ้าสัวจะชอบมากเลยนะฮะ
ครับ อืมครับ ครับ ครับ ครับ
ที่อยู่สมาคมแต้จิ๋วหรืออะไรต่างๆนะฮะแล้วก็อาเจกท่านนี้นะฮะก็แท้แท้เบ้เหมือนกันนะฮะท่านก็มือทำข้าวผัดเผือกเลยนะฮะก็คือเลยอยากจะสืบทอดตำนานข้าวผัดเผือกนะฮะที่เป็นแบบสไตล์แต้จิ๋วแท้ๆนะฮะซึ่งตอนนี้ก็มีการพัฒนาอย่างเส้นห่อใบบัวก็มี
ครับ อืม อา ใช่ก็กำลังจะบอกว่า
นะฮะ
ร้านอาหารภัตตาคารส่วนมากเขาห่อใบบัว
ฮะ ครับ
อาแต่จริง
ใช่ไหมฮะ
ๆ นี่ไม่ใช่สูตรของ
ก็คือแล้วแล้วแต่สูตรใครสูตรสูตรของแต่ละท่านพัฒนาแต่ของสูตรที่บ้านคือจะไม่ห่อใบบัวแต่ก็พัฒนาจากการที่อ่าสมัยก่อนต้องเอาข้าวกับเผือกไปต้มรวมกันใช่ไหมฮะนึ่งให้สุกก่อนแล้วค่อยเอามาผัด
ครับ ครับ อื
แต่ว่าทำไปทำมาเนี่ยเผือกจะเก็บได้ไม่นานมันจะกลายเป็นยางเหนียวเหนียวมันจะไม่อร่อยแต่ก็เลยต้องพัฒนาเป็นแบบอื่นแทนและที่สำคัญคือจะต้องใส่ทั้งกุ้งแห้งใส่อะไรเข้าไป
ม อืมครับ ๆ
มันจะเพิ่มในรสชาติเข้าไปแล้วกินแล้วมันลงตัว
ครับ หิวเลยนะครับ
อะไรเงี้ยนะครับ
หิวเลยครับตอนนี้
แล้วก็เห็นเพื่อนๆหลายท่านอาอาซิมแถวบ้านท่านก็มาช่วยสั่งผมวันนั้นผมก็เลยจัดให้ท่านนะฮะเอาไปไปที่บ้านให้ท่านอะไรนะฮะแต่ว่าไม่ก็คือให้ท่านปกติจะแบบบางทีก็ฝากให้ท่านทานอยู่แล้วท่านอ่าท่านท่านท่านชอบและอีกอย่างหนึ่งที่คุณแม่ทำอร่อยนะฮะอาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลหรือเปล่าหรือว่าบางท่านอาจจะบอกเออขี้คุยไหมหรืออะไรต่างๆคือผัดอ่าอ่าใบปอ
ครับ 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 ๆ
ใบปอนี่ก็ใช้ได้เลยนะครับ
อ๋อ มันต้องแบบผัดแบบเจหรือชอเจ
เอาแบบถ้าถ้าเจก็ได้ก็คือจะใส่แค่เอ่อเต้าเจี้ยว
เจ เต้าเจี้ยว
ใช่ไหมครับแต่ว่าชอของคุณแม่เนี่ยเขาจะใช้ใบปอเขาเรียกว่าผัดเอ่อไม่ใช่การอาชัยเขาเรียกว่าอะไรนะที่เป็นภาษาจีนนะฮะ
ครับ ใบพอ หมั่วเฮี๊ยะ
หมูเฮียผัดหมูเฮียเนี่ยจะต้องใส่อย่างเช่นหมูสับกุ้งแห้งนะฮะแล้วก็ใส่กระเทียมนะกระเทียมโทษนะฮะมันจะทำให้หอมมากเลยนะฮะแล้วเอาลงไปลวนไฟหน่อยนะฮะให้สะดุ้งไฟนะฮะแล้วผัดนะฮะ
ใช่ อา ครับๆ ๆ ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ใช้ใบปออาจจะไม่แก่มากจะได้ไม่ไม่เหนียวเกินไปนะฮะ
ครับ
แล้วก็ใบปอก็อาจจะไปซื้อที่ทางเยาวราชได้เสร็จแล้วอย่าลืมล้างน้ำนะครับเพราะบางทีท่านแช่น้ำเกลือมาอาจจะมีเค็มๆนิดนึงเราก็ล้างนิดหน่อยใช่ไหมฮะแล้วก็มาผัดนะฮะแล้วก็ใส่เครื่องนะฮะแล้วก็ทานกับข้าวสวยก็ได้ข้าวต้มก็ได้นะฮะ
อืม ครับ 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 ครับ
เป็นอะไรที่โอ้อร่อยดีนะ
ครับ
แต่ว่าอาจจะลดเค็มลงมานิดนึงนะฮะเพราะว่าเพื่อสุขภาพนะฮะหรือว่าโรคไตอะไรต่างๆก็อาจจะลดการทานเค็มนิดนึง
ครับ ฮะ
หรืออีกอย่างหนึ่งที่ผมจำได้เลยสมัยก่อนเนี่ยคุณคุณย่าจะทำให้ทานและคุณแม่ทำให้ทานแต่เสียดายเอ่อไม่ไม่มีใครสามารถสืบทอดตรงนี้ของคุณย่าได้ก็คืออิ่วกล้วย
อ๋ออิวกล้วย
คุณย่าเนี่ยเด็กๆเนี่ยนะฮะท่านจะต้องไปซื้อมันจะมีมันอะไรที่เป็นเฉพาะทางเลยนะแล้วต้องเอามานวดเองนวดเสร็จแล้วมาปั้น
ครับ มัน เขาบอกว่าเปลือกคือเหมือนว่าเราต้องพูดก่อนว่าอิวกล้วยเนี่ยก็คือว่าสีจะออกมาสีน้ำตาล
ครับ คล้ายๆ กล้วยนะกล้วย
กล้วย
แบบจะตายจีนแต่ไม่ใช่ออกสีสีชมพูที่เรากินกล้วยจีนแล้วก็จะมีไส้อ่าใส่
ครับ ไส้ไส้กะหล่ำปี
อ่ากะหล่ำปีหรือว่าไส้หวานก็มีเป็นเผือกใช่ไหมฮะแต่ว่า
แล้วใส่เครื่อง ไส้หวานก็คือ
สามารถที่จะหาซื้อทานได้แถวเยาวราช
ครับ
นะฮะแต่สูตรที่คุณคุณย่าทำนี่ท่านจะทำเองนะแล้วก็ญาติพี่น้องบางทีอ่าคิดถึงอิ่วกล้วยคุณย่าก็จะโทรมาเรียกคุณย่าให้คุณย่าไปทำให้
ครับ อืม อืม
นะเตรียมของโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะกว่าจะมานวดแป้งกว่าจะทำเครื่องนะฮะ
ครับ ครับครับ
ขนาดลุยอะไรต่างๆนะกว่าจะผัดเข้ามาใส่กุ้งแห้งใส่หมูสามหมูนะแล้วก็มาผัดแล้วมาห่อนะคล้ายๆกับรูปทรงอะฮะก่อนทอดเนี่ยคล้ายๆกับขนมกะหรี่ปั๊บ แต่ว่ามันจะแป้งคนละอย่างกันมันจะนุ่มและ
ไม่ไม่ครับคือของหวานเลยใช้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 
ไม่ไม่รู้แต่ว่าเวลาปั้นอ่ะปั้นจะจับจีบคล้ายๆอ่ะทรงอ่ะจะคล้ายๆกับรูปกะหรี่ปั๊บได้แต่ว่าสไตล์ไม่เหมือนกันคนละอย่างกันแล้วแป้งจะนุ่ม
อืม ครับ ครับ ครับ
นะฮะ เอาไปทอดนะฮะแล้วทานร้อนๆนะ
ครับ
มีทั้งแบบมังสะก็ได้ ทานหวานก็ได้ก็คือทำไส้เผือกเองอย่างคุณย่าสมัยก่อนทำไส้เผือกเองไส้ถั่วแดงเอง
ไส้หวาน ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ไส้เค็มก็ได้
อืม
ก็คืออยากจะสืบทอดตำนานนะฮะแล้วก็หลายๆบ้านผมคิดว่า ได้ทำทานกันอยู่แล้วแต่ว่าตรงนี้คุณแม่ก็เคยสืบทอดตำนานอ่ามีญาติญาติสืบทอดตำนานแต่ว่าความอร่อยเขาผมว่ารสมือเนี่ยเรียนรู้กันยาก
อืม สู้อาม่าไม่ได้
ยังสู้ไม่ได้ในบางเรื่องแต่อย่างข้าวผัดเผือกเนี่ยผมว่าณตอนนี้เป็นอีกเอกลักษณ์หนึ่ง
อืม
และทำให้นึกถึงอะไรรู้ไหมพอพูดถึงตรงนี้ประเด็นเมื่อเช้าคุยกับน้องท่านหนึ่งก็เป็นลูกของเพื่อนคุณพ่อท่านก็บอกว่าเออเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะฮะท่านก็สนใจผมบอกแต่ว่าจะลองทำให้ทานดูข้าวผัดเผือกแล้วก็เลยนึกถึงอีกตำนานหนึ่งก็คือ
ฮะ
เขาเขาคล้ายๆกับที่เราผัดเคยอ่ะ
อ่า
เคยกุ้งตัวเล็กๆนะฮะที่สมัยก่อนคุณย่าเวลาไปเมืองจีนแล้วจะนำเข้ามา
อ่าอ่าฮะครับครับครับ อืม
ก็คล้ายๆกับตีว่าเป็นกะปิก็ได้หรือว่าเป็นเป็นเคยก็ได้เรียกเคยก็ได้นะฮะเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาแต้จิ๋วเราจะเรียกโก๊ย
เนื้อกะปิอะ คล้ายฮะคล้ายๆกะปิ ครับ โกยอ่าใช่
ใช่ไหม ถ้าเอามาผัดกับหมูสามชั้นนะฮะใส่น้ำมันลงไปด้วยนะฮะแล้วหมูสามชั้นไปทอดนิดๆให้มันได้กลิ่นไอของความกรอบนิดๆนะฮะแล้วมาผัดกับโก๊ยของจีนนะฮะหรือว่าของไทยก็ได้เคยก็ได้นะแล้วคุณแม่ผัดนะฮะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะฮะพร้อมกับไข่ดาวนะฮะหรือข้าวต้มก็ได้นะโอ้โหผมว่าอร่อยสุดๆเลยนะฮะ
อร่อยสุดๆใช่ครับใช่ครับ
ครับนี่นี่เป็นสไตล์หนึ่งนะครับก็เลยวันนี้ก็เลยกราบเรียนเชิญนะฮะอยากจะลองแนะนำดู